และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้เจอกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แขกรับเชิญของรายการเราวันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงมากันทั้งหมด 2 คน
อ๋อ
แล้วเขาเป็นฝาแฝดกันด้วยนะ
ว้าย
แล้วคืออยากจะบอกว่าเขาเนี่ยจะพูดถึงความรู้สึกเวลาที่เราเนี่ยไปชอบใครสักคน แล้วทำให้รู้สึกเนี่ยละลายแบบช็อกโกแลตฟองดูไปเลย
อืม อ๋อเจอใครแล้วแบบละลายไปเลย
ใช่แล้ววันนี้นะคะจะพบกับ Angel Angie นะคะ จากเพลง CHOCOLATE FONDUE ค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักในรายการได้ที่ #YoungsterXAngelAngie ได้ทุกๆ แพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พี่เอเชียพร้อมดูยัง
พอมากๆ อยากดูฝาแฝด
เอ้ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูโชว์กันเลยจาก Angel Angie เพลง CHOCOLATE FONDUE
When you look into my eyes, you make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue. Time to chill by myself on Sunday afternoon. Just enjoy chocolate fondue and my weekend. เป็นเวลาที่บังเอิญเธอทำเหมือนกับทุกวัน แค่เธอทักในใจฉันก็เต้นไม่เหมือนเดิมที่เธอมองเข้ามาด้วยสายตาที่มันดูมีอะไรอยู่นะหรือเธอในคิดเหมือนฉันท่ามกลางแสงอาทิตย์ในยามใกล้ลาท่ามกลางคนมากมายแต่ว่าสายตาฉันนั้นไม่ได้ลาจากเธอเลยแบบนี้มันแปลว่าไง Your gaze is warm just a glance from you and I feel like I'm falling apart. มาปล่อยให้มันละลาย When you look into my eyes, you make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue. Like fresh little fruit in my hand, so sweet and so bright. Drip, drip in chocolate fondue, a taste that's just feel right. I just wanna อยากจะรู้สัมผัสของฉันและเธอคือเป็นรสชาติแบบไหนอยากจะได้เจอ Oh, sweet and sour, melt together. ที่เธอมองเข้ามาด้วยสายตาที่มันดูมีอะไรอยู่นะหรือเธอนั้นคิดเหมือนฉั ท่ามกลางแสงอาทิตย์ในยามใกล้ลาท่ามกลางคนมากมายแต่ว่าสายตาฉันนั้นไม่ได้ละจากเธอเลยแบบนี้มันแปลว่าไง Your face is a wall, just a glance from you and I feel like I'm falling apart. ควรจะปล่อยให้มันละลาย When you look into my eyes, you make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue.
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แองเจิลค่ะ แองจี้ค่ะ
เย้ น่ารักสดใสมาก
Welcome สู่รายการนะคะ รู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ แบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบมารายการสดแล้วก็แบบเจอพิธีกรน่ารักขนาดนี้
ว้า ย ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องถามในสคริปต์เลยนะคะ
เขินเลย
เราคุยกันเลย
เขินเลย
อุ้ยฮอปอะมันฮอป
เออมันฟิน
คือทั้งสองคนคือเป็นฝาแฝดกัน อันนี้คือการมาทำงานด้วยกันครั้งแรกเลยไหมคะ
โอ้จริงๆทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆแล้วค่ะแบบเป็นปีแล้วอะไรอย่างงี้ก็ทำด้วยกันตลอดใช่ค่ะ
อืม อืม มันต้องปรับตัวอะไรไหม เพราะว่าแบบพอมาอยู่ในบทบาทที่แบบว่าเป็นการทำงานร่วมกันแล้ว
ปรับนะคะจริงๆคือเหมือนถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันเนี่ยแบบมันโอเคมากแต่ตอนมาทำงานคือทะเลาะกันค่ะ
อืม เอ้ย
ขัดแย้ง
จริงใช
เพราะอะไร เพ่ราะอะไร
เหมือนแบบว่าเรามีความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆเราอาจจะแบบพอเจอแบบเรื่องที่แบบเหมือนต้องตัดสินใจคนละอย่าง
อืม อืม
คนละครึ่งทางอะไรเงี้ยก็แบบมัน มันไม่อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยก็เลยต้องค่อยๆปรับกันแรกๆนี่แบบเสียน้ำตาฉ่ำเลยค่ะ
อืม อุ้ยคือทะเลาะกันถึงขั้นแบบว่าเสียน้ำตากันเลย
ใช่ คือร้องไห้เลย แต่ว่าก็คือดีกันนะคะ แต่แบบตอนนั้นก็คือเหมือนมันยังไม่คลิก
อืม
เพราะว่าปกติเราเล่นกัน แต่มันไม่ใช่ part ของการทำงานพอมัน
อ่
part
เป็น
า
ของการทำงานใช่
โหมดจริงจัง
มันจริงจังมากขึ้น
เออคือพอเวลาอยู่ด้วยกัน part ปกติอะไรเงี้ยเราสามารถคิดเห็นแตกต่างกันได้เนาะพอมันเป็นเรื่องงานปุ๊บมันต้องไปด้วยกันเราพูดถึงข้อดีบ้างดีกว่าว่าการเป็นฝาแฝดแล้วมาทำงานด้วยกันเนี่ยมันดียังไงคะ
ข้อดีก็คือถ้าแบบทะเลาะกันอย่างข้อเมื่อกี้ทะเลาะกันใช่ไหมคะทะเลาะกันนานไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจอหน้ากันตลอด
อ๋อเออจริง
ใช่
เราเคยรู้สึกมองหน้ากันแล้วเหมือนทะเลาะกับตัวเองอยู่บ้างไหม
อืม
<laughs> เนี่ยแล้วเขาขยับตัวพร้อมกันอีกแล้วอ่ะ
น่า หันพร้อมกันอะ
อันนี้ไม่เคยค่ะ
ใช่ ไม่เคยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเขาคือเขาเราคือเราอะไรอย่างนี้
เออ เออเราคือเราอืม
แต่ว่าถ้าดูรูปบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้เขาหรือเรามีบ้างค่ะมีบ้าง
อ๋อ ขนาดตัวเราเองบางทีเรายังสับสนเลยใช่ไหม
โอ้เจอแบบนี้
ใช
อืม
่
ก็สับสนเหมือนกันสองคน
อืม
นี่กลับมาที่คอนเซปต์ของเพลงกันบ้างอยากจะรู้ว่าคอนเซปต์ของเพลงนี้เนี่ย
อืม
CHOCOLATE FONDUE มาจากอะไรคะ
อืม
ก็ CHOCOLATE FONDUE นะคะ คือเราอยากที่จะทำเพลงที่มันมีความ summer แต่ก็ยัง
อืม
หวานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอาจจะเปรี้ยวหวานจากผลไม้ที่มันจิ้มกับช็อกโกแลต แต่ช็อกโกแลตมันแบบมันหวานอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนแบบช็อกโกแลตมันก็ละลาย
อ่า
เหมือนเวลาที่เราเจอคนที่แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
ก็เลยมาเป็น CHOCOLATE FONDUE ค่ะ
เออพูดถึงผลไม้ใช่ไหมที่แบบจะเอาไปจิ้มกับฟองดูกันอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นผลไม้ชนิดไหนก็ได้ที่จะเอาไปจิ้มฟองดูเราจะเลือกเป็นอะไร
โอ้
ใครก่อนดีแองเจิลหรือแองจี้ดี
ผลไม้
โอ้ยยิงถูก
อ้าวโอเค
เฮ้ยเขาไม่นัดกันเลยนะ
ใช่
เขาไม่นัดกันเลยเขาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
อ๋อ ใช
เป็นแบบเป็นวิธีตัดสินใครก่อนใครหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ อ๋อ ได้มา
โอเคเมื่อกี้
อยู่แพ้
โอเคถ้าสำหรับหนูจริงๆปกติเป็นคนไม่ค่อยกินผลไม้แต่ถ้าเลือกก็คิดว่าเป็น
อืม
ส้มละกันเพราะว่าเป็นผลไม้ที่ชอบที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบรสชาติมันตัดกับช็อกโกแลตดีอะ
อ๋อโอเคมาที่แองจี้
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะ ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยก็จะเลือกเป็นสตรอเบอรี่ถ้าสังเกตใน
อ่า
MV จะมีฉากกินซึ่งคือหนูเอง
<laughs> ว้า
ฟินมากแต่จริงๆได้กิน 5 คำ
<laughs> ได้กินแค่นี้
คืออยากจะแกล้งทำให้หลายๆเทคเลยนะเพราะว่าอยากกินเยอะๆใช่ไหม
ใช่ ก็เกรงใจทีมงานค่ะ ไม่งั้นก็คือจิ้ม 1 2 3 4 แล้ว
อ่า
หมดเลยทีนี้หมดโต๊ะเลย
ใช่
อืม พูดถึงเพลงเพลงนี้มันคือเหมือนแบบว่าเราเจอคนที่เราชอบแล้วเราแบบว่าเสียอาการแล้วก็ละลายเหมือน CHOCOLATE FONDUE เลย
ใช
อยากรู้ว่าในชีวิตจริงทั้งสองคนถ้าเจอคนที่แอบชอบอ่ะเราจะละลายเหมือน
่
CHOCOLATE FONDUE เลยไหม
เฮ้ยถ้าเป็น
ถ้าแบบเป็นตอนเด็กอะค่ะ จะวิ่งหนีเลย
วิ่ง
แบบไม่
ไม่กล้า
หนี
คุย
สบตา
ใช่เราเขินน่ะแล้วเราแบบอุ้ยสบตาแล้วแบบ หนีดีกว่า
อ่า
อ๋อแต่คนนั้นคือคนที่เราชอบแต่พอเราเห็นหน้าเขาปุ๊บเราหนีเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเข้าใจได้แล้วแองเจิลล่ะคะ
ตอนนี้เหมือนเมื่อกี้เลยฮอป
มันฮอปเหรอ
มันฮอปมันแบบว่าสมมติเดินมากับเพื่อนเป็นกลุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เออ
คะเห็นแบบเฮ้ยเราแบบปลื้มคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างแรกเลย step แรกคือถอยหลังค่ะถอยหลังไปแอบหลังเพื่อนก่อนแล้วค่อย
ฮะแอบเขินเล็ก
อ่าแอบเขินคิดว่าในสองคนน่ะถ้าสมมติแบบเจอคนที่แอบชอบอ่ะคิดว่าใครจะโดนจับได้ก่อนใครมีพิรุธสุด ทำไมทำไม
ๆอุ้ย
พอฮอป
ฮอปอ๋อ
ฮอปแล้วเพื่อนเพื่อนบังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอนุวิ่งหนีไม่น่าสังเกตเหรอ
อาจจะแบบเรายังไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอะไรอย่าง
อ๋
อ๋
เงี้ยเราหนีก่อนเลยอะไรอย่าง
อ
อ
เงี้ยค่ะ
เห็นระยะไกล
ใช่เล็งเป้าไป
แต่อันนี้อาจจะแบบมีเสียงเล็ดลอดออกมาบ้างอ้าอะไรอย่างเงี้ยมี
อันนี้
เออกรีด
บ้าง
เดินเดินอยู่แบบว่าหลบหลังเพื่อนแล้วสวนแล้วอย่างงี้
บ้าง
อ่า
มีเสียงเล็ดลอด
ใช่อันนี้ทำเป็นแบบว่าไปแอบหลังเพื่อนแต่จริงๆแล้วกรีดให้เขาได้ยินอยู่ใช่ไหม
เออ
อันนี้คือความเอ้ย
อุ้ย
ได้ให้เขาแอบมองเราเล็ก
เออ
True เขาอาจจะงงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ๆไปที่ความยากของเพลงกันบ้างดีกว่า
อืม
ท่อนไหนหรือว่ามีอะไรที่มันยากสำหรับเราไหมคะ
อืม
จริงๆคิดว่าความยากคือก็หลักๆเลยก็คือการเต้นให้มันพร้อมกันค่ะเพราะว่าถึงเราจะเต้นมาด้วยกันเยอะเนาะแต่พอมันอยู่ใน
อืม
part ที่เราต้องเต้นให้พร้อมกันมากที่สุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆที่มันไม่เหมือนกันและนั่นแหละค่ะที่ทำให้ทะเลาะกัน
อ๋อ
เราเจอต้นตอสาเหตุละ
คือจะปรับเข้าหาของใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลา
ใช่ ใช
ใช
ที่ทะเลาะ
่ค่ะ
่
กัน ก็คือความพร้อมเพรียงกันอันนี้คือความยาก
แบบว่า
แต่ว่าพอเราดูจากท่าเต้นเมื่อกี้แล้วเรารู้สึกว่าความยากก็คือแอบอยู่ในท่าอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้สอน challenge หน่อยเอาเป็นรอบแรกแบบว่าเอาช้าๆรอบสองเอาจริง
อ่า โอเคมาค่ะ
มา
โอเค
เป็นท่อนฮุก ง่ายสุดท่อนฮุกคือ
ได้
ใช่
ท่อนที่ง่ายที่สุดในเพลง
โอ้โหกดดันเลย
โอเค เริ่มจาก
ไป
ทางซ้ายค่ะ
ทางซ้าย You
You
make
make
me
me
melt
melt
like
like
chocolate
chocolate
แล้วก็ฟองดู 5 ครั้งขึ้นมาค่ะ
fondue
อ่า
อ่าห้าครั้งอ่ะ
ใช่
ใช่ มันจะงับลงคำเลยค่ะแบบ You make me melt like chocolate
You make me melt like chocolate fondue.
ว้าดูมีทรงอยู่ดูมีทรงอยู่
เออได้อยู่
ได้อยู่มีต่อไหม
ไม่ต่อไหม
มีค่ะ
นี่ค่ะ
โอเค
โอเค
ลงขึ้นมา
แล้วปึ๊บ
แล้วก็
ขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
ปึ๊บ เปิดสอง
เริ่มมา
เปิดสองที
ที ใช่
ใช่ค่ะมัน
อ่าเริ่มละ
แล้วก็ลง
จะมาจากฟองด
ดู
ู
เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ลง
เก็บ
นี่
เออเอามามามาปกติอะ
อ่า
อันนี้คือ
ปกติ
อันนี้คือท่อนที่ง่าย
จบยัง
ยัง
ที่สุด
เอายังไม่
ไม่จบ
ยัง
มัน
จบ
ไม่จบ
จะมีสอง chocolate fondue ค่ะแล้วก็ซ้ำนะอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเป็นเปลี่ยนข้างเฉยค่ะ
อ๋อ
เริ่มจากทางขวาค่ะ
อ๋อ
You make me melt
You melt
like chocolate
like chocolate
fondue.
แล้วก็ซ้ายเป็น
You make me melt like chocolate.
like chocolate
You make me melt like chocolate
like chocolate
แล้วก็ฟรีได้เลยค่ะ
เออ
เป็น You make me melt like chocolate fondue.
เฮ้ยแต่หนูได้อยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย มาแล้ว
แต่ต้องรอดูความเร็ว
ถ้า เอาไปเลยคริส
เอามามามาจังหวะปกติมามามา
ระดับปกติก็คือ
speed ปกติได้เลย
อาจจะปรับตัวนิด
อ่
เออ
โอเค
าได้
นึง โอเคค่ะ โอเคพร้อมนะ
ไปยัง สามสี่
สี่
You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue.
เดี๋ยวรอดูเลย
จากฟองดูเป็นดูเลย
ดูเลยเดี๋ยวดูเลย
อืม
แล้วบรรยากาศตอนถ่าย MV เป็นยังไงบ้างเออ
โอ
นอ้กจากการทะเลาะกันแล้วมันมีอุปสรรคอย่างอื่นอีกไหม
อุปสรรคก็คือวันนั้นคือวันสอบ final ของหนูเองค่ะ
อ๋อ
ใช่
คือเครียดอยู่หรือว่ายังไง
คือแบบ มันแบบว่า
กดดัน
เรามี เวลาใช่ไหมคะที่แรกนัดกองแบบเช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าคิวเราก็ต้องแบบเลื่อนไปแบบว่า10
อืม
โมงเกือบเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสอบ
อืม
ตั้งแต่8 โมงครึ่ง
อ่า
โอ้สอบเช้าด้วย
ใช่แล้วเช้าแบบอยู่ในสภาพ ว่างเปล่า ถ้าเต้นก็ต้องเต้นให้ได้สอบก็ต้องอ่าน
อ่า หลายหลายหลายเรื่องใช่ไหม่
ใช ค่ะ
อืมแต่ว่าสนุกไหมอะไรที่ประทับใจในตอนถ่าย MV บ้าง
อืมประทับใจก็คือแบบว่าประทับใจทีมงานค่ะแบบทีมงานทุกคนแบบว่าสู้กันมากเลยอะไรเงี้ยแบบเก็บทุกฉากให้แบบทันอยู่ในเบรกอะไรเงี้ยค่ะแบบพยายามให้เบรกแตกมากที่สุด
อืม อ่าแล้วแองจี้ล่ะคะแองจี้แบบว่ามีอุปสรรคอะไรไหมหรือว่าประทับใจอะไรอะไรในกองบ้าง
อุปสรรคก็จะเป็นเรื่องว่าแบบว่าเราก็กดดันตัวเองนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเนี่ยเราอยากทำให้มันดีที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่ชอบในกองก็คือกลิ่นช็อกโกแลตคลุ้งฟุ้ง
อืม อืม
แสดงว่าเราเป็นคน
ในกองเลย
มันเป็น
ชอบช็อกโกแลต
ใช่จริงๆชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วด้วย
ช็อกโกแลตมาก chocolate
อืม
ค่ะ
lover
เป็นกำลังใจในการทำงาน
ถู ก
อืม
อืมใช่
คือเราดมเข้าไปเลยถ้าฉีดได้ฉีดเข้าไปแล้ว
ปุ๊บ แล้วใน MV เนี่ยมีการเต้นก็คือเต้นฉ่ำกันมากจริงๆ เห็นว่ามีพี่นินจาโฟมิกด้วย ก็คือเขาก็มาช่วยออกแบบท่าเต้นเราใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วคือ
อืมทำงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
อืม
พี่นินจาแบบน่ารักมากๆเลย เจอครั้งแรกเจอตัวจริงคือว้าวมากอะไรเงี้ย ตอนแรกคือแบบทีมงานก็เหมือนบอกว่าเนี่ยเพลงเนี้ยจะได้พี่นินจาโฟมิกมาทำท่าให้นะ เราก็ตื่นเต้นมากเลย
อืม
เพราะเราก็เห็นผลงานเขามาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่นชอบ
ใช่ เราแบบฟังเพลงเขามาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราเจอครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นแล้วคือ
เขาคือตัวแม่
ใช่ แล้วท่าเขาก็ของจริง
อืม
นี
ใช
มากค่ะ
่
่
อ๋อท่าเมื่อกี้คือพี่นินจาพี่นินจาคิดอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
เข้าใจได้
เข้าใจแล้ว ตอนนั้นเขาก็เคยมารายการเหมือนกันภูมิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออสนุก
อื ม ใช
น่าจะแบบเจอกับ่พี่นินจาน่าจะแบบว่าเขาน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะละลายพฤติกรรมเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จอย
ถูกค่ะ
ใช่
แล้วก็ทำให้กระดูกขาหนูกรีดร้องด้วย
คือท่าแต่ละท่าเนาะ
ใช
อันนี้คือท่อนที่ง่ายที่สุดแล้วนะที่เราฝึกกันไปเมื่อกี้
่
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่อนยากก็คือ
ท่อนยากเราให้เขาเต้นดีกว่าท่อนยากให้เขาเต้นเลย
พี่ไม่เต้นแล้วนะ เออยกให้เลย
อ๋อ ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ก็ happy แล้วค่ะ
เออมาสุดท้ายอยากให้ฟังหน่อยว่าเพลงนี้ควรฟังตอนไหนมากที่สุดคะ
อุ๊ยเพลงนี้เหรอคะฟังตอนตกหลุมรักก็ได้นะคะ
ว้ายตอนแอบชอบใครสักคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ แบบอุ๊ยเธอทำฉันละลาย You make me melt อ่ะ
ส่งไปจีบส่งไปจีบ
เอ้ย
เออ
อ๋อ
อะไรอย่าง
ส่งไปจ
ส่งไปจีบเขา
งี้
ีบ
ได้เลย
จีบได้
เนี่ยแบบ
หรือว่าใครโสดก็ฟังได้นะคะ
โอเคอันนี้เราฟังได้ละ
ฟังได้ทุกคนอะไรแบบนี้
หรือว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะแบบว่าหลังไมค์ส่งให้ MC ทั้งสองคนเลย
ว้ายฮะ
จีบเลยจีบเลย
อย่าเล่นนะคะอันนี้คิดจริง
อย่านะคะอย่านะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะมี challenge สนุกๆให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกัน ก็ยังไม่ spoil แล้วกันว่าเป็นอะไรต้องรอติดตามชมในเบรกหน้าค่ะ
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราก็มี challenge สนุกๆจากฮานามิมาเล่นกันด้วยคะ
ใช่่
ซึ่ง challenge ของเรามีชื่อว่าอะไรคะ
Speed Slow Challenge
เย้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทาง Angel Angie นะคะ เต้นเพลง Chocolate Fondue ในเวอร์ชันที่เป็น Random Speed มีทั้งเร็วและช้า
โอ้
ใช่ในเพลงเดียวเราต้องเต้นให้จบเพลงด้วย
อุ๊ย
โดยพิธีกรที่ Angel Angie ชมว่าน่ารักเนี่ย จะเป็นคนที่ตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ว้าว
พร้อมไหมพร้อมไหม
มาพร้อม
พร้อม
เดี๋ยวให้ blocking เดี๋ยวให้
ค่ะ
blocking ก่อน
โอเค
นี
นี่
tag team tag team แล้ว
แต่ทีมน่ารักมาก
มา นี่คือครั้งแรกที่เขาจะเต้นเป็นแบบว่า random speed
รายการเรารายการแรก
เฮ้ยเป็นการ blocking แบบสลับตำแหน่งกันนะโอเค
แค่นี้เลยอ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1
มา 3 2 1
Time to chill by myself on Sunday afternoon. Just enjoy chocolate fondue and my weekend. เป็นเวลาที่บังเอิญจะทำเหมือนกับทุกวัน แค่เธอทักในที่ฉันก็เป็นไม่เหมือนเดิมที่เธอมองเข้ามาด้วยสายตาที่มันดูมีอะไรอยู่นะ หรือเธอน่ะคิดเหมือนฉัน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ในยามใกล้ลาท่ามกลางคนมากมายแต่ว่าสายตาฉันนั้นไม่ได้ลาจากเธอเลยแบบนี้มันแปลว่าไง
Your gaze is warm just a glance from you, and I feel like I'm falling apart.
คงต้องปล่อยให้มันละลาย When you look into my eyes.
You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue.
You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue.
Like fresh little fruit in my hand, so sweet and so bright. Drip, drip in chocolate fondue, a taste that's just feel right.
I just wonder อยากจะรู้สัพพะของฉันและเธอคือเป็นรสชาติแบบไหนอยากจะได้เจอ Oh, sweet and sour better together. เธอมองเข้ามาด้วยสายตาที่มันดูมีอะไรอยู่นะหรือเธอนั้นคิดเหมือนฉัน
ท่ามกลางแสงอาทิตย์ในยามใกล้ลาท่ามกลางคนมากมายแต่ว่าสายตาฉันนั้นไม่ได้ลาจากเธอเลยแบบนี้มันแปลว่าไง
Your gaze is a warm, just a glance from you, and I feel like I'm falling apart.
คงต้องปล่อยให้มันละลาย When you look into my eyes.
You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate.
You make me melt like chocolate fondue.
You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate.
You make me melt like chocolate fondue. เธอทำฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ You make me melt like chocolate fondue. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate. You make me melt like chocolate fondue.
เก่งมาก
เก่งมาก
มีเสียงกรี๊ดกร๊าดแล้วก็เสียงหัวเราะออกมาในเกม
แล้วเมื่อกี้คือพร้อมเตะด้วยประเด็น
ใช
โอ้ยขอบคุณค่ะ
่พร้อมมาก เราสองคนให้ผ่า
เย้
นเก่งมาก
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ แบบว่ามันเหนื่อยตอน slow มากกว่าช้าเอ้ย
อ๋อเหนื่อย
เอาจริงเหรอ
slow มากกว่าเร็วอีกใช่
อ๋อ slow มากกว่าเร็วด้วยเฮ้ยแปลก
เหมือนคนตัดเพลงได้ยินว่าจริงๆท่อนฮุกคือท่อนที่ง่ายที่สุดอะ <laughs> คือยากสุดเลยพอเต้นใช่ไหม
อย่างนี้เลยช้าๆเลย
แหม หรือว่า challenge ท้ายรายการของเราที่เราจะเต้นกัน เราจะทำเป็นเวอร์ชันนี้เอ้ย
เอ้ย เฮ้ยยังไง
อย่าเลยดีกว่า
ให้พักแค่นี้ งั้นเดี๋ยวให้พี่แองเจิลหรือพี่แองจี้สักคนหนึ่งละกันฝากผลงานช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
<laughs> อืม
ได้ค่ะ อ๋อ
ยิงฉุบ
ก็อายอยู่ดี ค่ะก็ฝากติดตามพวกเรา Angel Angie ด้วยนะคะ ทางช่องทาง Official Angel Angie หรือว่าทางค่ายก็ได้ค่ะ เป็น
อืม
52 Entertainment นะคะ แล้วก็ทาง Project 52 เนี่ยก็จะเป็น MV ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงได้ทุก streaming platform เลยค่ะ
เอ๊วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง Angel Angie เลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็มาเล่นเกมกับพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณฮานามิด้วยนะคะ
ใช่
ที่มี challenge สนุกๆมาให้พวกเราเล่นในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นพวกเราเนี่ยก็ขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TikTok Instagram ทางช่อง Mono29Musicstation ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ที่หมดเวลาลงแล้วในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่ชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุด ๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วยค่ะ
และพบกับพวกเราได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกวันพฤหัส6โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางช่อง Mono 29 Music Station 3BB Giga TV กด 202 AIS Play กด 304 และเรานะคะก็ยังมีไลฟ์สดในช่องทางของ Facebook ของ Mono 29 Music Station อีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ๆไปพักละกัน
<laughs>
งั้นพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ